ต้องไปงานเลี้ยงของบริษัทที่ไม่อยากไป มันรู้สึกแย่แบบไม่รู้สาเหตุ จนต้องกลับบ้านมาก่อนกลางคัน และเจอเข้ากับเด็กผู้หญิงที่นอนอยู่ริมถนน เอาจริงดิ จะปล่อยไว้ก็คงไม่ดี เป็นเด็กผู้หญิงด้วย เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ อ้าว ฉันหลับไปเหรอเนี่ย เวลาป่านนี้แล้วเป็นเด็กผู้หญิงตัวคนเดียวอันตรายนะ คุณพี่สาวช่วยปลุกให้เหรอ ขอบคุณนะ นี่เกือบจะแข็งตายแล้วเนี่ย ไม่ชอบเรื่องยุ่งยากเลย บ้านอยู่ไหนนะ หนีออกมา หนีออกมาจากบ้านเหรอ ให้โทรเรียกตำรวจหรือไม่เอานะ ไม่เอาตำรวจนะ แค่เรื่องยุ่งยากเท่านั้น นี่คุณพี่สาวค่ะ ขอค้างด้วยได้ไหมอ่ะ ฮะ ตอนนี้มีแค่พี่สาวเท่านั้นนะ ที่หนูสามารถขอร้องได้นะ นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลย ไม่จริงใช่ไหม อายุ29เอ๊ะ เมื่อวานไม่ได้บอกไปแล้วหรอกเหรอ ได้ใช้ว่าคุณพี่ด้วยนี่ ก็ไอ้นั่นไง เธอดูแก่อะฮะ ว่าใครแก่กันยะ ไม่ได้จ่ายค่าเช่าก็เลยโดนเจ้าของเขาไล่ออกมา คนมันเสียใจก็เลยไปหาเหล้าดื่มก็เผลอหลับไปอ่ะ แล้วเธอก็เป็นนางฟ้าที่โผล่มาตอนนั้นยังไงล่ะ ใครเป็นนางฟ้ากันฮะ นี่ได้ใส่หัวไปได้แล้วนะ เห็นดูเหมือนเด็กม.ปลายถึงได้ให้มาอยู่ที่บ้านก่อน เพราะเป็นห่วงแท้ๆเลย อย่าพูดแบบนั้นสิ ขอฉันสิงอยู่ที่นี่สักพักเถอะนะ ได้ไหม ไม่เด็ดขาด อะไรสักอย่างโกหกสักอย่าง ให้เธอไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันน่ะชอบผู้หญิงน่ะ อย่าอยู่ที่นี่เลยดีกว่านะ ถ้าจู่โจมขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็นปัญหาใช่ไหมล่ะ โกหกอะไรที่มันผิดปกติไปซะแล้วสิเรา เพราะฉะนั้นคงต้องขอโทษด้วย งั้นเหรอ yes ได้ผลด้วย ฉันยังไงก็ได้นะ ไม่มีปัญหาสักนิดเลย อะไรกัน เรื่องแค่นี้เองก็น่าจะบอกกันให้เร็วกว่านี้นะ ดีจริงๆเลยนะ ฉันน่ะชื่อคิเอะ หลังจากนี้ก็ฝากตัวด้วยนะ อายุมิค่ะ อายุมิน ปฏิเสธไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ใช้ชีวิตร่วมกับคิเอะซังมาตั้งสัปดาห์หนึ่งแล้ว พูดตรงๆว่าเหนื่อยมาก เมาทุกวันให้คนอื่นเขาต้องจัดการ เราเอาเงิน ยึดเตียงไปอีก เดี๋ยวคืนให้นะ รู้งี้น่าจะบอกไปว่าบ้านนั้นใกล้จะระเบิดทิ้งแล้ว เอ้ย มิโตะซัง โทษทีนะ ตอนนี้ว่างไหมอะ มีอะไรเหรอ สกิโมโตะซัง เรื่องประชุมพรุ่งนี้น่ะ ทำเอกสารเสร็จหรือยังเหรอ เอ๊ะ อันนั้นเป็นหน้าที่ของสกิโมโตะซังไม่ใช่เหรอคะ เอ๊ะ อย่างนั้นหรอกเหรอ วันนี้ฉันต้องกลับแล้วนะสิ มิโตะซังช่วยทำหน่อยได้ไหม ได้สิคะ ฉันปฏิเสธไม่ได้ กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับนะ วันนี้กลับช้าจัง ใช้เวลาทำงานนานไปหน่อยนะเนี่ย รู้สึกเหมือนได้กลิ่นอะไร เห็นกลับช้าฉันก็เลยทำกับข้าวไว้ให้ไง เอ๊ะ สุดยอด ก่อนหน้านี้เห็นบอกอยากกินอาหารญี่ปุ่นนี่ อร่อยปะ อร่อย โถเป็นอะไรไปน่ะ มันหงุดหงิดเรื่องงานนิดหน่อยนะ แบบนี้มันต้องดื่มซะหน่อยแล้ว คิเอะซังคนนี้จะรับฟังเอง แล้วก็เงี้ย อิสกิโมโตะนั่นนะโถเอ้ย ต้องไปเดทกับแฟนอะไรแบบนั้นแน่เลยล่ะ ใช่ไหมล่ะ เชื่อเขาเลยอะ แต่ฉันไม่ชอบตัวเองที่ปฏิเสธใครเขาไม่ได้แบบนี้เลยอะ ทั้งที่อยากปฏิเสธก็พูดไปเลยได้แท้ๆ ไม่คิดว่ามันบ้าบอบ้างเหรอคะ จะใช่แบบนั้นเหรอ ตรงจุดที่อ่อนโยนของอายุมินน่ะ ฉันชอบนะ เพราะงั้นอย่าพูดว่าไม่ชอบตัวเองเลย คิเอะซัง เอาหน้าเอาหน้า ไม่ชอบจริงๆก็ค่อยปฏิเสธไปก็ได้นี่ คิเอะซังดูเป็นผู้ใหญ่จังอ่ะ แย่ละ ขอโทษนะคะ ดื่มไปเยอะเลยอะพอเถอะ ให้พาไปที่เตียงไหม ขอโทษจริงๆนะคะ ไม่ค่อยได้ดื่มเยอะเลยอะ เอ๊ะ แล้วดื่มไปมากเลยนะเนี่ย ขอโทษนะอายุมิน ขอบคุณนะคะ เอาหน้า อายุมินรู้หรือเปล่า ได้ยินว่ากอดแล้วจะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้1/3นะ คิเอะซัง แล้วก็จบด้วย ว้า คิเอะซัง เมื่อวานต้องขอโทษด้วยนะคะ แบบว่าเมาแล้วทำอย่างนั้นไป ไม่หรอก ฉันเป็นคนทำเองแหละ ทั้งที่อายุมินบอกว่าชอบ แต่ไม่เห็นจะรุกเข้ามาเลยนี่ คิเอะซัง ในความเป็นจริงก็ไม่รู้ประสิทธิภาพของมันหรอกนะ ยังไงก็ตามเลิกดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าได้แล้วนะคะ แต่วันนั้นมันทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น หลังจากนั้นคิเอะซังก็อยู่ที่บ้านราวกับเป็นเรื่องธรรมดา ต้อนรับกลับนะ ทุกวันหลังจากนั้นเธอทำกับข้าวให้ บางทีก็ดื่มเหล้าพร้อมรับฟังคำบ่นของฉัน ในวันแบบนั้นเธอช่วยทำให้ความเครียดเบาบางลง กลับมาแล้ว อ้าว คิเอะซังออกไปข้างนอกหรือเปล่านะ สกิโมโตะ ฮัลโหล
มิโตะซัง ฉันได้ยินข่าวลือมานะ ที่ว่าอาศัยร่วมกับผู้หญิงนี่จริงหรือเปล่า ตอนนี้นะที่งานเลี้ยงกำลังคุยเรื่องนี้กันอยู่นะ มิโตะซังอยู่สายนั้นเหรอ
พูดอะไรกันคะ จะไปชอบผู้หญิงได้ยังไงกันล่ะ กับเธอคนนั้นจะมีอะไรหลายอย่างจะต้องให้มาอาศัยอยู่ด้วย อย่างเช่นไม่ได้ก็แค่นั้นน่ะ คิเอะซัง ขอโทษ มันสร้างปัญหาให้จริงๆสินะ คิเอะซัง ทำไมฉัน ถึงได้พูดแบบนั้นกัน ต่อไปอยากกินอะไรอ่ะ เอาแกงกะหรี่ มัน แทงใจดำสินะ ฉัน ชอบคิเอะซัง ตั้งแต่นั้นมาคิเอะซังก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลย วันนี้เห็นว่าจะมีดื่มกันอีกล่ะ รำคาญจริง จากนั้นก็ผ่านมาครึ่งปีแล้ว ติดต่อก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวสิมิโตะซัง ฟังอยู่หรือเปล่านี่ ขอโทษนะคะ พอดีคิดอะไรอยู่นะคะ คิเอะซัง ขอโทษนะคะ ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระด่วนนะ ฮะ เป็นงานที่พวกหัวหน้ามากันเยอะเลยนะ เดือนนี้ขอปฏิเสธค่ะ คิเอะซัง อายุมิน เจอตัวสักที มาทำอะไรอยู่แถวนี้กันคะ กำลังกลับจากงานพิเศษนะ ทำงานเหรอคะ แต่เพิ่งจะเลิกทำเมื่อกี้เลย แบบว่า ถ้าตั้งใจหางานทำได้แล้วก็ว่าจะติดต่อไปหาน่ะ ลองมาหลายอย่างแล้วล่ะ แต่มันไปได้ไม่ค่อยสวยเลย ฉันนี่เป็นคนไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะ อายุมิ คิเอะซังไม่ใช่คนไม่ได้เรื่องนะคะ ฉันได้คิเอะซังช่วยสนับสนุนอยู่ตลอด ฉันชอบคิเอะซังนะคะ เพราะงั้นกลับมาที่บ้านเถอะค่ะ กลับมาทำกับข้าวอร่อยๆรอฉันอีกครั้ง พอไม่มีคิเอะซังแล้วมันไม่ดีเลยค่ะ เข้าใจแล้วล่ะ ถ้างั้นทำงานอยู่ที่บ้านอายุมินไปตลอดกาลเลยดีไหมนะ1 ปีต่อมา อย่างน้อยก็น่าจะหางานพิเศษบ้างนะคะ ไม่เอาอะดาริ่ง